กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านน้ำอ้อมนะครับ ตำบลน้ำอ้อมนะครับ อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 นครเสาเหล่านะครับ บั้งที่ 2 หลานปู่ยมนะครับ บั้งที่ 3 โพธิ์เจริญ บั้งที่ 4 ลูกชายผู้น้อย บั้งที่ 5 จ.เจริญสุข บั้งที่ 6 วังสันติสุข บั้งที่ 7 จอมอภินิหาร บั้งที่ 8 นะครับ เก่งเจริญนะครับ บั้งที่ 9 แบงค์ทองนะครับ บั้งที่ 10 ส.แทรกเตอร์ 11 ทองภักดี 12 ท้าวผาแดง 13 หนุ่ม กทม. 14 พรเจริญ 15 เขยวังหิน 16 ตั้งเกิดมาเฮง 17 ปอธนวัฒน์ 18 อ.เฉลิมพล 19 เล้งนำชัย 20 น้องฟอร์จูน 21 ฟ้าใหม่เสือโหย ตุลาการโดยพ่อแดเมืองมหา ไอ้กะทิลอยฟ้า บวกไอ้แลด โอ้ย ไอ้แลด ไอ้หลอด บวกไอ้แท่นนะครับ บวกไอ้ซิหมงคนรูปหล่อนะครับ บวกบ่าวดอกคูณนะครับ ค่าประกันส่วนบุคคล 300 เพียงๆ นะครับ ค่าประกันรถอีก 100 บาทนะครับผม รถยนต์ 100 บาทนะครับ รายการบั้งไฟนี่ดีมากๆ มื้ออื่นลุงหลอดว่าน่าจะเขียวนะครับ บั้งไฟมีแต่เป็นตาเชียร์นะครับผม สุดยอดอีหลี ราคาก็พอเหมาะพอเจาะนะครับ มื้ออื่นน่าจะเขียวนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มันแดงแล้วนะครับ คิดว่านะ คิดเอานะครับผม ส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอด FC ก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม ให้ใส่ความพิจารณาเอาละกันนะครับ บอกไว้ก่อนเป็นความชอบส่วนตัวของหลอดแต่เพียงผู้เดียว บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ลุงหลอดมักนะครับ โพธิ์เจริญนะครับ บั้งที่ 1 ลุงหลอด บั้งที่ 2 มัก จ.เจริญสุขครับ บั้งที่ 3 มักเก่งเจริญครับ บั้งที่ 4 มักทองภักดี บั้งที่ 5 มักท้าวผาแดง บั้งที่ 6 มักเขยวังหินนะครับ หกบั้งเลยนะครับ ลุงหลอดมักมื้ออื่นนี่นะครับ ส่วนบั้งไฟแอบแซบ โอ้ มีเยอะแยะนะครับ จริงๆ แล้วนะ ลุงหลอดเสาเหล่านี่ก็เก่งนะ เป็นไฟเก่งนะครับ แต่สองบั้งหลังฟอร์มบ่ค่อยดีนะครับ หลานปู่ยมคือกันนะครับ ท้ายๆ ฟอร์มบ่ค่อยดีนะครับ แต่ก็สู้กันร้อยคือเก่านะครับ แล้วก็ลูกชายผู้น้อยนะครับ ไฟต์ล่าสุดก็แพ้นะครับผม วังสันติสุขคือกันนะครับ ส่วนบั้งไฟแอบแซบนี่น่าจะเป็นจอมอภินิหารนะครับ ของดีราคาถูกนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ แบงค์ทองนี่ก็ไฟต์ล่าสุดก็รู้สึกว่าสิแพ้นะครับผม กะบ่ฮู้คือกันนะครับว่ามื้ออื่นสิเป็นจั่งใดนะครับ ส.แทรกเตอร์ หนุ่ม กทม. สิตั้งเกิดมาเฮง อ.เฉลิมพล เล้งนำชัย โอ้ ฟ้าใหม่เสือโหยนะครับ ลุงหลอดมั่นใจนะครับ มื้ออื่นนะครับ <laughs> มั่นใจแต่บ่ไปนะครับผม มีติดธุระเอาลอตเตอรี่ลงแผงนะครับ ผู้ใดไปขอให้โชคให้หมานนะครับผม ออกมาด้วยความระมัดระวังละกันนะครับผม ขี้มือขี้เกียจเป็นของบ่แน่นอน หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ